สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่องโชกุนเชียงกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะไปหาปลากันนะครับ ไปเลย สวัสดีครับ และเราก็มาถึงที่แล้วนะครับ นี่เอาที่เอาเบ็ดลงแล้ว ตอนนี้เบ็ดอันนึงที่ยังไม่ได้ลงนะคะ เป็นสีขาว ดูรอแป๊บหนึ่ง อิ่มแล้วพอดีเลย ไปดูกัน
ไปนั่งนั่น บางห้าขี่รถมอเตอร์ไซค์แตะแตะแตะมาจอดเฉยเลย ก็มาคุยเฉย งงเลยกู
น่าไปเดียวกันละ
เราไปเห็นยังไง
ขวดเบียร์เอาไว้
ฮะ
ขวดเบียร์
ขวดเบียร์อยู่นั่นแหละ เอาแต่ขวดเบียร์ ไม่เป็นขวดเบียร์ก็เก็บตรงนั้นได้นี่นะ ว้าว ไกลกว่าเรือผมอีกใช่ไหม สวัสดีครับ
บอกแล้ว
ติดอันนี้แน่นอนเลย ผัก นี่ อันนี้เป็นการปั้นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนโยน นี่
ตอนโยนโยนไม่ถึงหรอกนะ ต้ายังโยนไปไม่ถึงไหนเลย
เบ็ดมันไม่ดีครับ
มือเบ็ดไม่ดีเลย
โยนเบาๆ
โชกุนมาออกหมายเด็ดนะครับทุกคน ฝากติดตามโชกุนด้วยนะครับ
ช่องโชกุนเชียงนะครับ
พอแล้ว เอา เดี๋ยวกันด้วย โยนไปๆ
เสียงไปแรง
แรงๆ เลย
หนึ่ง สอง อึ๊บ เกือบดี
เอาวางลงวางลง
ไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนไปเลย
ไปเบาเบา
โชกุนตอนนี้เพิ่งเดินไปเมื่อกี้เอง เดี๋ยวเรารอดูคลิปหน้าที่โชกุนได้ปลาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่